สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพรเฉิดฉาย จากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอโครงงานก๊อกน้ำอัจฉริยะ การออกแบบเพื่อทุกคน จากการที่ผมได้พบว่าบ่อยครั้งที่น้องๆนักเรียนหูหนวก เปิดใช้น้ำล้างมือแล้ว ชอบลืมปิดน้ำกันเป็นประจำ ไม่เกิดการประหยัดน้ำเลยครับ ผมจึงคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหา ผมจึงประดิษฐ์ก๊อกน้ำอัจฉริยะขึ้นครับ โดยใช้ท่อ พี วี ซี และการเขียนโปรแกรมสั่งผ่านบอร์ด KidBright เมื่อทำเสร็จแล้ว ผมจึงนำบอร์ด KidBright ไปติดตั้งที่ก๊อกน้ำแล้วดูผลที่เกิดขึ้นครับ ผมพบว่า เมื่อนักเรียนหูหนวกล้างมือ บอร์ด KidBright จะทำงานเปิดน้ำให้ไหลออกมา และให้เด็กนักเรียนล้างมือจนเสร็จ